พี่ครับสวัสดีครับ พี่ช่วยถามทางผมหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยถามทาง
ทแลนสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแรกนะครับของรายการ Engnow English Right Now นะครับคอนเทนต์สอนภาษาอังกฤษรูปแบบใหม่ที่จะทำให้การพูดภาษาอังกฤษของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้นเนาะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ยเคยประสบปัญหากับการที่มีชาวต่างชาติเดินเข้ามาถามคำถามดูว่าเราเองก็แบบตกใจ เออบางบางคนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะแล้วแล้วเราจะไปตอบเขายังไงดีอะซึ่งเวลาเขาเดินมาถามเนี่ยคำถามมันมีหลายแบบถูกป่ะหนึ่งในนั้นนะครับคือการถามทางนะการถามทางแล้วเราจะไปตอบเขายังไงดีอะถูกป่ะบางคนก็แบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเลยฝรั่งก็งงเอานี่คนไทยจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรเลยนะฮะมันก็แค่แบบไปทางซ้ายไปทางขวาเดินไปข้างหน้านะถอยหลังนะครับกระโดดระวังเสามุดอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติคุณพูดได้ก็จบเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการบอกทางเป็นภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะครับผมเอาแบบเข้าใจง่ายๆเนาะสำหรับการบอกทางก็มีสิ่งสำคัญอยู่สามอย่างนะครับผมสามอย่างอย่างแรกที่สำคัญที่สุดนะฮะสำหรับการบอกทางคือคุณต้องรู้ทางก่อน <laughs> เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้ทางเนี่ยคุณจะไปบอกทางเขายังไงถูกไหมอ่าคุณต้องรู้ก่อนว่าสถานที่ที่เขาจะไปมันอยู่ตรงไหนและในขณะเดียวกัน skill การฟังก็สำคัญเช่นกันเนาะฟังให้รู้เรื่องว่าเขากำลังจะไปไหนกันแน่นะครับยกตัวอย่างเหตุการณ์ผมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมยืนอยู่ตรงหน้าตลาดนัดจตุจักรมีชาวต่างชาติคนหนึ่งเดินมาน่าจะเป็นคนอินเดีย uh, excuse me I would like to go to um, Ramanai ผมก็งงอะไรใครใครใครลำที่ไหนอะไรยังไงกว่าจะรู้เรื่องก็คือเขาต้องการไปรามาไนน์นะครับก็คือพระรามเก้านั่นเองผมก็ไม่รู้อยู่ดีไปไม่ถูกอยู่ดีก็เลยพาเขาเดินไปถามคนอื่นเนาะอ่าจนเขาได้ไปก็แนะนำให้ไปรถเมล์เหมือนกันเนาะสิ่งสำคัญอย่างที่สองนะครับก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษในการบอกทางเนาะซึ่งผมจะจำแนกเป็น direction ก็คือทิศทางกับ position ก็คือตำแหน่งเช่นนะครับ turn right ไปทางขวานะฮะ turn left turn left ไปทางซ้ายตรงไปข้างหน้าเลยครับเขาเรียกว่า go straight ahead go straight ahead หรือว่า go straight on อ่าแล้วแต่เรานะครับผมมีค่าเท่ากันส่วนข้างหลังนะครับใช้คำว่า behind behind สำหรับการบอกทางทิศทางก็มีประมาณนี้เนาะส่วนตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี่ค่อนข้างจะสำคัญเนาะอย่างสมมุติว่าผมเห็นนะผมเห็นเซเว่นอยู่ตรงนู้นใช่ไหมผมชี้เลย it is over there it is over there นะฮะก็คือมันอยู่ทางนั้นนะฮะมันอยู่ทางนั้น It's near seven eleven มันอยู่ใกล้ๆ seven eleven It is opposite of seven eleven อ่ะมันอยู่ตรงข้ามกับ seven eleven It is in front of มันอยู่ด้านหน้าถ้าสมมุติอยู่ข้างหลังก็ it is behind แค่นี้เองอย่าดูถูกนะอันนี้สำคัญมากนะครับไม่แพ้กับข้อแรกเลยถ้าสมมุติว่าการบอกทางเราคำศัพท์เราไม่แน่นเนี่ยแล้วเราไปยึกยึกยักยักเขางงนะครับเขาไปไม่ถูกนะลองดูตัวอย่างนี้ พี่ครับสวัสดีครับ พี่ช่วยถามทางผมหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยถามทาง เซ็นทรัลบางนาครับอยากไปเซ็นทรัลบางนา
เซ็นทรัลบางนาโอเคอืมโอเค first you go you go this way okay and then you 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 turn left and turn right go go and over bridge you understand? สำหรับสิ่งสำคัญข้อที่สามนะครับในการบอกทางก็คือประโยคภาษาอังกฤษนั่นเองอ่าในเมื่อเรารู้ว่ามันไปยังไง <laughs> นะครับเราไปถูกเรารู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะเรารู้การบอกทิศทาง คราวนี้เราต้องรู้ประโยคที่จะพูดให้เขาเข้าใจถูกป่ะเท่าที่ผมเจอมานะครับคำถามส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ สาม แบบนะครับ ก็คือเขาจะเข้ามา excuse me where is the police station สถานีตำรวจอยู่ที่ไหนนะครับ แบบที่ สอง excuse me could you please tell me where the airport is อ่าขอโทษนะครับ ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าสนามบินอยู่ที่ไหนนะครับสำหรับอีกแบบหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือ excuse me how can I get to the airport ขอประทานโทษนะครับ ผมจะสามารถไปที่สนามบินได้อย่างไรอ่าอันนี้ก็เป็นสามรูปแบบคำถามที่คาดว่ามักจะเจอเนาะในการถามทางนะครับผม คราวนี้เราจะมาลองเรียงเป็นประโยคกัน สมมุติว่าทางเป็นอย่างนี้ ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา โอเคปะเราก็พูดได้ว่า okay first ขั้นตอนแรกนะครับ go straight ahead and then turn left keep straight on and then turn right your destination will be on your right ถ้าอยู่ทางขวา Your destination will be on your left ถ้าอยู่ทางซ้าย คราวนี้แบบไกลๆเนาะ สมมุติชาวต่างชาติเขาอยากไปสนามบินแล้วตอนนี้เราอยู่บางนาใช่ไหมอ่ะผมแนะนำนะ อันนี้ผมแนะนำคนเดียวเนาะ ขั้นตอนแรกถามเขาก่อนว่า do you have time คุณมีเวลาพอไหม ถ้าเขาตอบว่าไม่มีฉันรีบ แนะนำให้เขาใช้แท็กซี่ซะนะครับ แล้วก็อาจจะแสดงน้ำใจไปคุยกับคนขับแท็กซี่ให้เนาะ แต่ถ้าเขามีเวลาก็ถ้าเขาอยากจะชมวิวอะเนาะ ก็ลองให้เขาใช้ public transportation ก็ได้นะฮะ ก็คือขนส่งสาธารณะนั่นเองนะครับ มันมีอะไรบ้างอะ bus minibus minibus นี่ไม่ได้แปลว่าแบบรถเมล์เล็กๆนะ มันแปลว่ารถสองแถวได้ด้วยเนาะ รถสองแถวเราใช้คำว่า minibus นะครับอ่าไม่ใช่ two rows car นะ ไม่เอา sky train นะครับ รถไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ subway รถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองนะครับ หรือในกรณีที่เขาขับรถอยู่แล้วเขาเปิดกระจกถามคุณอย่างเงี้ย อ่า คุณก็อาจจะบอกเป็นชื่อถนนไปก็ได้นะครับ โดยการใช้คำว่า use หรือว่า take นั่นเอง ตัวอย่างเช่น อ่า โอเค you should use the กาญจนาภิเษก expressway อ่า ไปใช้การทางด่วนกาญจนาภิเษกก็ได้นะ และจากนั้นคุณก็อาจจะบอกแบบ turn left turn right อะไรแบบประมาณนี้ก็ได้ ถ้าไม่รู้นะฮะ ก็ไม่ต้องไปดึงหน้าใส่เขาหรือว่าไม่ต้องพยายามจะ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 รู้ก็ได้นะ บางทีแบบเราอาจจะรีบหรือว่าเราอาจไม่รู้จริงๆอย่างเงี้ย มันก็มีวิธีตอบอยู่นะครับ แบบแรก I'm sorry I'm not sure I am not from around here ขอโทษนะครับ ไม่แน่ใจเลย ฉันไม่ใช่คนแถวนี้ ฉันไม่ได้มาจากแถวนี้นะฮะ แบบที่สองถ้าจะแสดงน้ำใจก็อาจจะพาเขาไปถามใครสักคนที่รู้ทางก็ได้ ก็ให้ตอบว่า I'm sorry, I'm not sure. Let me ask someone who knows. Let me ask someone who knows นะครับ ให้ฉันไปถามคนที่รู้ให้แล้วกันนะ ประมาณนี้
หลังจากที่เราเรียนรู้นะครับผมวิธีการพูดการบอกทางเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วเนาะเราจะลองมาดูวิธีใช้จริงกับคนต่างชาติจริง ๆ กัน วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาในสายของเรานะครับ ตอนนี้นั่งกินน้ำรออยู่ที่บ้านเนาะเรียบร้อย ผมมีสองคำถามมาให้เขานะครับผมคำถามแรกดูทางหน้าจอด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป็นแผนที่เมืองเมืองหนึ่งเนาะอันนี้คือผมนะฮะอ่าผมเอง อันนี้ผมไงคล้ายๆกัน อันนี้ตัดผมใหม่นะครับผม อยู่บนถนนที่ชื่อว่า Loser Street ครับผมอ่าและจาก Loser Street นะครับ ไปที่ข้างหน้าเป็นถนนลิเวอร์พูลโอเคไหมแล้วก็อันนี้เป็นถนนแชมเปี้ยนนะครับ ก็คือจากผู้แพ้ลิเวอร์พูลจะกลายเป็นผู้ชนะนั่นเองเนาะ You will never walk alone สิ่งที่ผมต้องการจะไปนะ เดี๋ยวผมจะบอกเขาว่าเดินอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เข้าสนามบินนะครับ ผมจะบอกทางเป็นภาษาอังกฤษเนาะลองดูว่า teacher เขาจะพูดเป็นที่เดียวกับผมหรือเปล่านะครับผม พอมาคำถามที่สองครับอ่าคำถามที่สองแผนที่นี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะอยู่ที่ Jerry's Gas Station นะครับผม แล้วผมจะให้ teacher ลองสาธิตการอธิบายการบอกทางจาก Jerry Gas Station นะครับไปที่ Western Department Store ตรงนี้เนาะ โดยเขาอาจจะออกทางนี้เดินทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้แต่ลองมาฟังดูว่าเขาพูดยังไงบ้างนะครับอ่ะลองมาดูกันเลย Hello Teacher Sham สวัสดีครับ <laughs> Who are you, teacher?
Hi, I'm Teacher Sharp,
Okay.
and I'm from Philippines.
Philippines. Okay, how old are you?
I am not that old, thirty-three already.
Ah, okay. Still beautiful, huh?
Ha, thank you.
Ah, okay. Teacher, today I come with two questions. I will share my screen, okay? Do not pay more attention, teacher. <laughs>
Okay.
Okay. First, I am standing on the Loser Street, and then I go straight on, and then I turn right at Liverpool Street.
Uh-huh.
I keep straight ahead, and then I turn right again at Champion Street. My destination is on my left hand side. So where is my destination?
Uh-huh. Well, if you walk, you don't walk that much, then you will be at the probably it looks like an airport.
Ah, okay, correct. I'm at the airport. I would like you to tell the direction from Jerry's gas station to Western's department store over here. Okay.
Ah, okay.
It's on Second Avenue, right? Okay. Okay. So let's pretend that I'm standing outside Jerry's gas station.
Mm-hmm.
Okay, Jerry's gas station is along Edge Hill Road. So I just um, go outside Jerry's gas station
Mm-hmm.
and then go straight up north, go pass by Gateway Car Rental,
Mm.
and then walking a little bit, I will reach um, Clark Street,
Mm.
and then I will turn to the left,
Okay, turn to the left.
walk straight on until I reach the traffic lights.
Mm-hmm.
And then I'll turn right along Second Avenue, and then on my right would be the Winston Department Store.
Oh, <laughs> thank you so much. But why don't you turn right over here? It's an entrance also.
I just want to go the far way.
Okay, that's okay. Thank you so much.
Clark Street. Okay.
Okay.